สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะ วันนี้เจนมาก็อยากมาบอกว่า การที่จะทำให้ การที่จะ ให้ตัวเองรวยนั่นนะ มันทำงานประจำมันไม่รวย ทำไปก็แก่ไป <laughs> ทำไปก็แก่ไปมันไม่รวย หนึ่งงานขายทำให้เรารวย เออจะมาทำงานขายพิซซ่านะ ทำไมเห็นไหมทำไมไม่เล่นแอร์ถึงขายพิซซ่า ทำไมคนรวยถึงขายพิซซ่าเพราะทำงานขายทีนี้ในการที่จะมาทำงานร้านพิซซ่าเนี่ย มัน ชั่วโมงมัน มันสั้นนะแล้วมันก็ไม่ไม่ลำบากมันอยู่ใกล้บ้านด้วย เสร็จแล้วนี่จะมากสิเมือบ้าน พักผ่อนนะประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ แล้วก็กลับมาทำอีกจังหน่อยมันไม่หนัก ทีนี้เงินมันก็ได้เยอะพอสมควรแต่มัน ถ้าเกิดเราแก่ไปเราจะไปยืนทำกับวัยรุ่นมันไม่ได้ไง ส่วนงานงานการขายเนี่ยการขายเนี่ยสมัยนี้มันขายออนไลน์เนาะสมัยนี้ยุค ห้าจี แล้ว สามจี สี่จี สมัยก่อนมันก็ยังเปลี่ยนแปลงไปเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้มัน ให้มันทันกับสมัยเราจะอยู่เดิมๆไม่ได้มันไม่ร่ำรวยคนแก่เขายังขายออนไลน์เลยขายเสื้อทางออนไลน์เลย นั่นแหละเราก็ต้องทำตัว move ตามสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปนะ มันก็ได้เยอะดีกว่าเราใช้เวลาให้เปลืองประโยชน์ เวลาต้องให้มันเป็นประโยชน์ แต่งานที่เราเหยียบ เหยียบใครหรือเหยียบหัวคนขึ้นมา อย่าไปทำแบบนั้นน่ะ อย่าไปทำ แต่งานที่เราทำขายของได้กำไรด้วยแล้ว เราขายของได้เปอร์เซ็นต์จาก จากนี่ด้วย จากอ่าจากบริษัทด้วยโอเคเอาแบบนั้นอย่างที่จะมาทำ TSW นี่เนาะกับครูสิตาเนี่ย ขายของได้กำไรด้วยแนะนำคนก็ได้ได้เงินโบนัสด้วยเออ แล้วก็ มันเป็น เงินที่ กำไรจากบริษัทน่ะ ครูสิตา เขาแบ่งปันนะแต่แล้วแต่ชื่อที่ครูสิตาจะเรียกว่าชื่ออะไรจะมาก็จำได้ไม่เยอะเนาะ นั่นแหละจะมาก็ก็ก็ลงทุน การที่จะทำอะไรถ้าเราไม่ลงทุนมันจะลงอะไร ขนาดเป็น ทำงานไอ้เนี่ยไหม ทำงานรายวันก็ยังต้องลงทุนแรงถูกไหม แต่ทีนี้แรงเราก็หมดนะ แก่ไปนะ เงินมันก็ไม่พอ เวลาเราใช้นู่นใช้นี่ มันก็ไม่พอ ในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ มันก็ก็ต้องหาต่อไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย จนมายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ เนี่ยอย่างที่อัดเนี่ย อัด YouTube เนี่ย มันก็ได้รายได้จาก YouTube อยู่ที่ว่าขยันอัดหรือเปล่าแค่นั้นมันก็ได้รายได้เนาะ แล้วใครอยากรู้ว่าจันมาทำอะไรบ้าง จันมาจะบอกนะ จันมาขายสครับ สครับดารา สครับขัดผิว และจันมาก็ขายอาหารเสริมของครูสิตาด้วย TSW มีทุกอย่างเลยต่อไปน่ะ ต่อไปจะเป็นหุ้นส่วนใหญ่นะ TSW อ่ะ จันมาถึงได้เข้าตอนนี้ไง ตอนนี้มันยังใหม่ๆอยู่ เข้ามาเริ่มต้นเพื่อที่ตัวเองจะได้หัดพูดนะ เพื่อที่ตัวเองจะได้หัดพูด แล้วต่อไปก็จะพูดเก่งขึ้นเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการ present present ผลิตภัณฑ์ที่จันมาได้ได้ซื้อมา และจันมาก็จะขาย ขายด้วยกินด้วยแล้วก็ขายได้กำไรด้วย เออ ส่วนมากจันมาจะกินเยอะ ดีกว่าเราไปซื้อของคนอื่นกินไง กาแฟเราก็ไม่ต้องซื้อ เราก็ซื้อของเรา ตกแล้วเหรียญ เหรียญหน่อยๆเอง หนึ่งเหรียญหน่อยๆเองกาแฟน่ะ เออ ทีนี้ก็เราก็ไม่ต้องซื้อของคนอื่นเขาอาหารเสริมแล้วก็ไม่ต้องซื้อของคนอื่นเขาเราก็กินของเราไป ขยันกินไหมล่ะ เห็นไหม เราก็กินไปอาหารเสริมอยากกินตอนไหนก็กิน อยากกินโกโก้ก็กิน มันอิ่ม คือจะมาแก่แล้วเนาะก็ห้าสิบปีแล้วมันกินอะไรมันก็อืดท้องน่ะ มันย่อยยากนะพอเสร็จแล้วพอมากินอาหารเสริมเนี่ย มันก็มันก็ดี ดีมากด้วยขี้เกียจเคี้ยว อืม ก็แค่ที่จะมาไม่กินข้าวเยอะก็คือ เดี๋ยวกินอาหารเสริมอาหารเสริมเสร็จแล้วจะมาก็อยากกินส้มตำเออส้มตำได้อยู่ส้มตำตำถั่วตำแตงตำหมักหมูตำได้อยู่อะไรแบบนั้น <coughs> หรือเป็นอะไรที่มันรักษาสุขภาพของตัวเอง ข้างในอ่ะให้มันทำงานน้อยๆอะไรอย่างนี้นะ ก็คือได้กินอาหารเสริมครบถ้วนห้าหมู่ เป็นอะไรที่ออกกำลังกายบ้าง การการออกกำลังกายไม่ได้ทำให้ผอมนะ การออกกำลังกายก็เป็นอะไรที่มีการ movement ไง movement ก็คือการเคลื่อนย้ายร่างกาย มันไม่ได้ทำให้ผอมนะการออกกำลังกายน่ะ การที่เรากินเยอะนะมันจะอ้วนนะ เอาจริงๆกินเยอะอ้วนเราต้องกินน้อยๆถ้าใครไม่อยากกินอาหารเสริมนะก็กินข้าวน้อยๆทนได้ไหมนะเดี๋ยวก็กินอีกกินน้อยๆเดี๋ยวก็กินอีก ทนได้ไหมนะ พอกินอาหารเสริมเสร็จแล้วมันอิ่มทั้งวันเลยนะอาหารเสริมนะ ร่างกายก็ทำงานง่ายด้วย เออ จนมาพอมาเจอ TSW แล้วมันสนุกว่ะเฮ้ยมันสนุกเมื่อก่อนจันมาก็ก็ขาย ขายของออนไลน์เกี่ยวกับ เอ่อยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะ แต่มัน ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปได้กำไรแค่นั้น มัน มันได้เยอะแต่มันก็แค่นั้นไง มันก็แค่นั้นไงแต่พอได้เข้ามาใน แบรนด์ของครูสิตาแล้วอ่ะมันได้มากกว่าการซื้อมาขายไป มันได้หลายหลายอย่างเพราะว่า แบรนด์อีกแบรนด์อื่นน่ะถ้าเรา ถ้าเรา แนะนำคนเข้ามา ก็แค่ ซื้อของ ได้ต้นทุน ได้ต้นทุนที่น้อยกว่า แต่เราก็ยังไม่พ้นการขายอยู่ดีถูกไหมเออ แต่แบรนด์ครูสิตาเนี่ยแนะนำคนมาซื้อได้ต้นทุนด้วย แล้วแนะนำคนก็ได้เงินด้วยไง ได้เงินนะได้เงินจากบริษัทนะไม่ใช่ได้ลดต้นทุนการซื้อของนะ เรื่องเรื่อง เออ มันได้น้อย ถ้าเราขยันมากๆมันก็ยังได้น้อยกับความขยันของเราสู้ทำงานที่ขยันเท่ากันเท่ากันเวลาเวลาก็เท่ากันแล้วได้เงินเยอะกว่าดีไหม ถูกไหมล่ะ จันมาฉลาด <laughs> จันมาฉลาดนะ เพราะว่าเจอคนที่แบบแนะนำแล้วเราก็ไปดูไปเรียนรู้มาอ๋อโอเคล่ะ จะมีบริษัทไหนอีกไหมนะที่เป็นแบบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรา มันเยอะอะถ้าใครอยากเข้ามาก็จะส่งจะส่งลิงก์ไปให้ดูนั่นแหละ ส่งลิงก์ไปให้ดูก็คือไปศึกษาเอาเองว่ามันคืออะไร ถ้าพูดไปเนี่ย คนก็จะว่าขี้โม้อีกแหละ ขี้โม้จันหมามันขี้โม้อะไรเงี้ย เออ พอมาเจอบริษัทเขาให้จริงๆกับตัวเองก็ถึงได้รู้ไหม ยังมาก็อยากไปพักผ่อน ถึงบ้านแล้วหาอะไรกินก็ก็จะนอน เสียงก็แหบแห้งเลยเด้เพราะว่าโฆษณา <laughs> เออ สามีก็ทำงาน เอ ถึงบ้านละ จะมามาถึงบ้านแล้วก็หาอะไรกิน หาอะไรกิน หาน้ำพริกกินดีกว่า เออ น้ำพริกก็มี อันนี้มีปลาด้วย ต้องกินปลาแบบเย็นๆ ไม่เป็นไรกินปลาเย็นก็ได้เนาะ <laughs> หิวข้าว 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 อืมแล้วก็มีผักชีด้วย น้ำพริก มีแกงเห็ดด้วยนะเนี่ย มีแกงเห็ดด้วยกันมา โอ้ย อ่าฮะ โอ้ยโมโจ้ก็อยากเข้ามา เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ